สวัสดีครับ กับผมนายธนชัยห้วยระหาร วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการพัฒนาตนเองของนักศึกษา ซึ่งก็จะทำให้นักศึกษามีทักษะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเป็นเครื่องมือในการค้นคว้า หาความรู้และการนำเสนอข้อมูลต่างๆ ในทางรัฐประศาสนศาสตร์ ในรูปแบบที่หลากหลาย และอย่างเหมาะสมผ่านกลุ่มบุคคลในประเภทต่างๆ ซึ่งกิจกรรมที่กระผมได้เลือกทำนั่นก็คือการโพสต์เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อเป็นการตระหนักรู้รับรู้ และก็เป็นการให้นักศึกษาได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งหมด ห้า วันสำคัญด้วยกันครับ
สวัสดีครับกับผมนายชัยณรงค์ ปราบนรินทร์นะครับ รหัสนักศึกษา หก สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับ หมู่เรียน หกสิบสองทับหกสิบห้า วันนี้จะมาพูดถึงกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเรียนรู้การพัฒนาตนเองผ่านระบบออนไลน์นั่นเองนะครับ กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่พูดถึงเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ซึ่งเราได้โพสต์ลงไปในกลุ่ม Facebook นะครับเอ่อ Public Administration นะครับ ได้โพสต์ลงไป ห้า กิจกรรมนั่นเองนะครับ ก็กิจกรรมนี้จะพูดเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจต่างๆของแต่ละพระองค์ กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ทำให้นักศึกษาได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของแต่ละพระองค์ด้วย และเป็นการได้ให้นักศึกษาได้พัฒนาเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในตัวเองไปด้วย ทำให้นักศึกษานะครับได้เกิดความรู้ความสามารถความเข้าใจ ด้วยตนเองนะครับ และนำข้อมูลทางวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ไปนำเสนอในรูปแบบอื่นๆด้วยครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปรับชมกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์นะครับ ซึ่งรูปแบบกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการค้นคว้าหาข้อมูลความรู้ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆนะ แล้วก็จะโพสต์ลงในกลุ่มของสาขานะครับผม ซึ่งก็จะมี ห้า กิจกรรมแล้วก็ ห้า พระองค์ด้วยกันนะครับผม ซึ่งแต่ละกิจกรรมก็จะมีรูปแบบการนำเสนอที่แตกต่างกันไปครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอแบบในเชิงบทความนะครับ การนำเสนอในรูปแบบอินโฟกราฟิก แล้วก็การเสนอในรูปแบบการ หาข้อความสำคัญต่างๆนะครับ เช่นพระราชกรณียกิจ ประวัติ พวกนี้เป็นต้นครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสสรเพชรแก้ว รหัสนักศึกษา หก สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า หมู่เรียน หกสิบสองทับหกสิบห้า ค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปรับชมกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งรูปแบบกิจกรรมนี้นะคะ ก็เป็นการค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆ และจะโพสต์ผ่านกลุ่ม Facebook Public Administration เอ็ม พี อาร์ ยู จะมี ห้า กิจกรรมด้วยกันนะคะ และแต่ละผลงานนะคะก็จะสอดแทรกแนวคิด พระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจเอาไว้ภายในผลงาน เพื่อให้คนที่สนใจนะคะสามารถศึกษา และได้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทั้ง ห้า พระองค์มีต่อบ้านเมือง อีกทั้งนะคะการจัดทำดังกล่าวนะคะ นอกจากจะช่วยให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์แล้ว ยังเป็นการฝึกฝนให้นักศึกษา ได้ใช้สื่อสารสนเทศให้เกิดประโยชน์ และตรงต่อโลกภายนอกค่ะ นั่นก็คือเอ่อในเรื่องของความรวดเร็วประหยัดเวลานั่นเองค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวประภานินสามเกียวนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนรู้การพัฒนาตนเองผ่านระบบออนไลน์นะคะ ซึ่งกิจกรรมนะคะเป็นการโพสต์เกี่ยวกับวันสำคัญทางสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยเราได้โพสต์ลงกลุ่มสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ซึ่งเราโพสต์ทั้งหมด ห้า กิจกรรมนะคะ โดยเนื้อหาที่โพสต์จะกล่าวถึงพระราชกรณียกิจของแต่ละพระองค์ ซึ่งการทำกิจกรรมนี้นะคะ ก็เป็นการปลูกฝังให้นักศึกษามีความระลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มีต่อประชาชน และนอกจากนี้นะคะยังเป็นการพัฒนาการเรียนรู้ของนักศึกษา ให้มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเป็นเครื่องมือในการค้นคว้าหาความรู้ และการนำเสนอข้อมูลทางรัฐประศาสนศาสตร์ ในรูปแบบที่หลากหลายค่ะ